สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Jairerng นะคะ ช่องของการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปด้วยไพ่ยิปซีเนาะ ก็กลับมาพบกับแม่หมอใจเริงอีกเช่นเคยนะคะ กับคลิปความรักประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้เป็นความรักของชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ สามารถยึดได้ทั้งตามหลักราศีหรือหลักลัคนาได้ทั้งนั้นนะคะ เนาะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าตรงก็ ก็แล้วแต่นะคะ ก็จะยึดตามราศีหรือว่าลัคนาได้ทั้งนั้นเนาะ ทีนี้ก็จะอัปเดตให้ทั้งสามสถานะนะคะ คนโสด มีคนคุย แล้วก็คนที่เป็นแฟนกันแล้วเนาะ ชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยเนาะ จะขอดู พลังงานของชาวราศีเมษนะคะ เป็นยังไงบ้างในเรื่องของความรัก เดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูพลังงานเลยค่ะเราจะเริ่มต้นจากคนโสดกันก่อนนะคะ ราศีเมษนี้จะสถิต อยู่ในจะอยู่ในธาตุไฟนะคะ เป็นชาวธาตุไฟเนาะ ข้อดีของชาวธาตุไฟคือมีความกระตือรือร้นนะคะ มีความกระตือรือร้นมี มีพลังงาน มี energy ในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ เต็มมาเต็มเปี่ยมเลย แต่ข้อเสียของเขาก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ออกแนวแบบทำอะไรตามใจตัวเองมากไปนิดนึงอะเนาะ เออ อันนี้พลังงานโดยรวมนะคะ โดยทั่วไป ขอดูธาตุไฟค่ะ อ่า ขอดูชาวราศีเมษค่ะ ใบแรกนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ใบแรก Empress นะคะ ใบที่สองเป็น Knight of Swords นะคะ ใบที่สาม ราชินีถือไม้เท้านะคะ Queen of Wands The Star ค่ะ Four of Wands ค่ะ สี่ไม้เท้า หกไม้เท้าค่ะ Temperance ค่ะ Hangman นะคะ Ace of Pentacles ค่ะ หนึ่งเหรียญ เจ็ดไม้เท้าค่ะ The Emperor ค่ะ มาทั้ง The The Empress และ The Emperor นะ เอ่อ แม่หมอมีความที่พลังงานชัดเจนมากว่าคนโสด คุณจะได้เจอใครบางคนที่จะเป็นเนื้อคู่เลยก็ว่าได้นะเนี่ย เออ จะเป็นเนื้อคู่เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า The Empress มาเจอกับ The Emperor นะ อ๋อ ชัดเจนแรงมากนะคะ คนคนนี้ ถ้าเป็นคนทางไกลเนี่ยเขาจะยอมเสียสละตัวเองเพื่อแบบทิ้งทุกอย่างเพื่อเดินทางมาหาคุณเลยนะเนี่ย อืม ถ้ารู้จักกันสักระยะหนึ่งแล้วมีโอกาสที่เขาจะขอคุณแต่งงานได้เลยนะ คือแบบมาแบบรวดเร็วทันใจมากเลย ชาวคนโสดนะนะคะ เออ เหมือนคุณจะได้เจอคู่แล้วแหละ ถ้าถามมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้พบเจอเนื้อคู่สักทีหนึ่งแม่หมอว่าในเดือนกรกฎาคมนี้พลังงานแรงมากนะ ถ้าคนที่อยู่ไกลกันอยู่ห่างกันอยู่อยู่ห่างไกลกันด้วยระยะทางหรือ ด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยเชื้อชาติสัญชาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่ะจะได้เขาจะมาหาคุณเลยทันที ถ้าอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศนี่ก็บินลัดฟ้ามาเลยแหละ อืม คือมีความถูกตาต้องใจเป็นอย่างเป็นอย่างยิ่งนะคะ คุณน่าจะได้เป็นภรรยาของใครสักคนในอนาคตแหละ ถ้าตัวคุณเป็นผู้ชาย คุณก็พร้อมที่จะเจอคนที่จะเข้ามาเป็นแม่ศรีเรือนให้คุณแล้วนะ คุณเจอใครสักคนที่จะเป็นแม่ศรีเรือนของคุณแล้วนะคะ คนโสดคุณน่าจะไม่โสดแล้วแหละ พลังงานขึ้นมาแบบนี้ อืม ข้ามขั้นเลยนะ ไม่ต้องคุยกันนาน ไม่ต้องคุยนานนะ เออ พร้อมที่จะแต่งงานได้เลยแหละ อืม นะ พลังงานชัดเจนมากนะคะ คนโสด เออ ก็ไม่รู้จะต้องอธิบายคำไหน ไม่รู้จะต้องพูดคำไหนให้ให้มีความรู้สึกว่ามันไปไกลกว่านี้ เพราะว่าไพ่มันไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะ เออ แต่ก่อนหน้านี้ ถ้าพวกคุณเคยรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะถ้าเฝ้ารอที่จะได้พบเจอไม่ต้องรอแล้วนะคะ เขาเคลียร์ทุกอย่าง เขาจะเคลียร์ตัวเองทุกอย่างเพื่อที่จะมาหาคุณ เพื่อที่จะมาพบเจอคุณ อืม แล้วครอบครัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเขาเองก็มีความที่จะแบบ สนับสนุนเป็นอย่างมากนะ ในในการที่จะ ได้ได้ได้แต่งงานหรือว่าได้มาพบเจอกันครั้งนี้นะคะอืม คือคนโสดคุณน่าจะไม่โสดแล้วแหละ ทีนี้เราข้ามไปที่คนคุยเลยก็แล้วกันสำหรับคนที่เป็นคนคุย พลังงานของคุณเองก็ ความที่เราอ่ะมี มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะแต่แม่หมอเชื่อว่าคุณเองก็ที่คุยกันอยู่ตอนนี้ เริ่มที่จะมองไปในทิศทางเดียวกันในเรื่องของการที่จะมา วางแผน ครอบครัววางแผนชีวิตแบบเป็นชิ้นเป็นอันแล้วด้วยด้วยด้วยกันมากขึ้นนะนะคะ เออถ้าก่อนหน้านี้คุณไม่ค่อยได้จริงจังสักเท่าไหร่ว่าอยากจะคบกับเขาไปจนถึงขั้นแบบเป็นคู่ชีวิตแต่งงานอยู่กินกันอะไรแบบเนี้ย อ่ะในในระยะนี้ เราเองอาจจะมีความจริงจังมากขึ้นทั้งในเรื่องของการ พูดคุยกันกับเขาตกลงกันหรือการดำเนินชีวิตโดยทั่วไปของคุณน่ะไม่ว่าจะเรื่องการเก็บเงิน ไม่ว่าจะเรื่องของการทำงานการวางแผนอะไรในอนาคตเหมือนตัวเราเองมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้น อืมแล้วมีความกดดันตัวเองอยู่ลึกๆด้วยนะมีความกดดันตัวเองอยู่ ถ้า ก่อนหน้านี้เราไม่ได้วางแผนในเรื่องของการที่จะมีชีวิตคู่หรือมีแฟนหรืออะไรเลยแบบเนี้ย เหมือนปล่อยชีวิตตัวเองมาเรื่อยเปื่อยอะค่ะพอมาเจอคนนี้แล้วอะเขาอาจจะเข้ามาเป็น คนที่ขีดเส้นชีวิตให้คุณก็ได้ว่า ถึงเวลาแล้วนะช่วง ช่วงอายุของเราตอนนี้เราสามารถมีครอบครัวได้แล้วนะ เราสามารถมีความมั่นคงได้แล้วนะอะไรแบบนี้คนคนนี้จะมากระตุ้นความรู้สึกของคุณตรงนี้แบบนี้ ให้รู้สึกว่าอ่ะโอเคได้แล้ว เนาะ เริ่มเริ่มที่จะวางแผนคู่ชีวิตได้เลยอะไรแบบนี้ เมื่อมันเป็น The Empress ก็ The Emperor ขึ้นมาคู่กันนะคะปีนี้ความชัดเจนมั่นคงมันจะมีมากขึ้นถ้าก่อนหน้านี้พวกคุณคุยกันมาตั้งนมตั้งนานแล้วยังไม่มีโอกาสที่จะแสดงความชัดเจนต่อกัน แม่หมอมองว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี้ย คุณจะได้ ได้ได้มีโอกาสได้มาสร้างความชัดเจนต่อกัน ให้รู้กันไปเลยว่าเราคบกันในฐานะอะไรแบบเนี้ย เออนะคะ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในระยะทางที่ไกลกันมีโอกาสที่ได้เดินทางมาพบเจอกันนะ จะได้มาพบเจอกันแล้วก็ ถ้าไม่เคยออกเดทด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้มาพบเจอกันเป็นเดทแรกนะหลังจากที่เฝ้ารอคอยกันมานานนะนะคะแต่ในตามหน้าไพ่เหมือนพวกคุณน่ะทำงานกันคนละที่อ่ะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ไกลกันก็ได้นะคะอาจจะอยู่ภายในจังหวัดเดียวกันก็ได้แต่เหมือนพวกคุณน่ะต้องทำงานกันคนละที่แล้วก็ต้องแยกกันในช่วงของที่จะต้องทำงานนะคะ อืมแต่ทีเนี้ยในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยเหมือนพวกคุณอ่ะจะได้มาตกลงกันเพื่อที่จะได้มา อ่าบางคู่อ่ะยังไม่ได้แต่งงานนะแต่ว่าตกลงที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเหมือนเป็นคู่ชีวิตกันเลย ย้ายบ้านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ พลังงานความชัดเจนค่อนข้างสูงสำหรับพวกคุณที่เป็นคนคุยเนาะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะใครที่ วางแผนในเรื่องของการที่จะมีน้องนะ ด้วยความ The Empress ขึ้นมาแบบนี้ เออมีโอกาสที่จะได้เป็นคุณแม่สูงนะแต่ให้ให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเรานิดนึงนะคะ การ การที่คุณทานของจุกจิกอะไรแบบนี้อาจจะแบบน้ำหนักตัวขึ้นแบบนี้ถ้าใครที่เป็นคุณแม่แล้วท้องแล้วอย่างเงี้ยให้ระวังในเรื่องของ โรคเบาหวานความดันหรือว่าพวกคอเลสเตอรอลอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เหมือนกับจะทานทานเก่ง กินเก่งถ้าเป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วนะแต่ว่าถ้าใครยังไม่ตั้งครรภ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ถ้าว่าใครที่เป็นแฟนกันมานมนานแล้วอะแต่ว่าคุณยังไม่เคยได้แต่งงานไม่เคยได้จดทะเบียน หรือไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองในระยะปีนี้หรืออาจจะมีข่าวดีในเดือนกรกฎาคมนี้เลยก็ได้นะข่าวดีที่คุณเฝ้ารอคอยไม่ว่าจะเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องการแต่งงานเรื่องการมั่นหมายเอ่อเรื่องการจดทะเบียนให้เป็นเรื่องเป็นราวระหว่างพวกคุณเนี่ยก็จะได้เกิดขึ้นนะคะ ค่อนข้างดีนะแต่ว่าถ้าคู่ไหนที่เคยแยกย้ายกันต่างคนต่างทำงานอยู่คนละที่อะไรแบบเนี้ย ก็ มีโอกาสที่จะได้เข้ามาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันนะคะมีบ้านเป็นของตัวเองด้วยเพราะว่ามันมีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาแต่ว่าถ้าใครที่อยู่บ้านร่วมกันอยู่แล้วนะคุณมีโอกาสที่จะได้แบบ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ซื้อที่นอนใหม่ตกแต่งบ้านอะไรแบบเนี้ยให้ให้ให้มันดูน่าอยู่ให้มันดูร่มรื่นมากขึ้นนะคะ คือออกมาค่อนข้างดีนะสำหรับชาวราศีเมษเราไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเลยนะคะความรักของพวกคุณในเดือนกรกฎาคมนี้พลังงานเด่น ไปในทางที่ดีชัดมาก เออสำหรับคนที่เป็นครอบครัวถ้ารอคอยการที่จะมีน้องนะคะ ก็รักษาในเรื่องของสมดุลร่างกายเรานิดนึงเนาะ พวกคอเลสเตอรอลเบาหวานน้ำหนักตัวความดันอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบนะสำหรับถ้าอยากมีลูกแบบนี้ถ้ามีปัญหาสุขภาพมันอาจจะลำบากนะคะ ทีนี้ขอดูไพ่ชุดนี้ต้องการบอกอะไรคะ ไพ่ชุดนี้ต้องการบอกอะไรกับชาวราศีเมษทั้งสามสถานะเอ่ย ไพ่ต้องการแนะนำอะไรคะ Two of Wands ค่ะ Page of Swords ค่ะ Two of Cups ค่ะ นี่ไง Two of Cups มาแล้วสำหรับคนโสดนะคะ มี Two of Cups มาด้วย เขาจะมานะคะ มาเพื่อมามอบความรักให้คุณ Four of Wands นี่ไง พวกคุณได้ Four of Wands สองใบเลย คนโสดนะคะ ใดๆแล้วก็คือพวกคุณจะไม่โสดแล้วนะ พลังงานของการได้แต่งงานนี่ชัดเจนมากนะคะ ชัดเจนมากๆ The Emperor นี่ บ่งบอกถึงการมีชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่มั่นคงแข็งแกร่งแล้วก็เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะอืม ชัดเจนมากคนโสด คุณจะไม่โสดแล้วนะคะแม่หมอดีใจด้วย ทีนี้คนที่เป็นคนคุยคือไพ่มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะ เออโอกาสที่จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน ได้มาแต่งงานได้มา หรือถ้าไม่ได้แต่งงานได้ย้ายบ้านมาอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะพวกคุณได้ Four of Wands สองใบเนี่ย ถ้ารอคอยกันมานานแล้วอะ รอคอยมานานแล้วกับการที่จะได้มาอยู่ร่วมกันสักทีหนึ่งหรือการได้เปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณให้คนในครอบครัวรู้ก็จะสำเร็จนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะ จากที่รอคอยมานานแสนนาน นะคะ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากๆสำหรับคนที่เป็นคนคุย มีโอกาสที่จะชัดเจนเปิดเผยเลยเนาะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะ ด้วยความที่ว่าถ้าพวกคุณรอคอยการที่จะมีลูก การจะมีบ้านจะมีรถหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าสองใบความสำเร็จเกิดขึ้นแน่ๆค่ะ อ่า ถ้าอย่างเร็วเลยก็ในช่วงเดือนของกรกฎาคมนี้เนาะ แต่ว่าถ้าอย่างช้าก็อาจจะรอคอยไปอีกสักหน่อยนึง อืม อาจจะต้องรอคอยไปอีกสักหน่อยนึง ถ้าคนที่อยู่กันคนละที่มาตั้งนมตั้งนานนะคะ อาจจะได้โยกย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันสมความปรารถนาแล้วนะ อืม นะคะ อ่า ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้แสดงความรักต่อกันหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กัน พอได้มาอยู่บ้านหลังเดียวกัน พวกคุณก็จะแบบมีเวลาให้กันมากขึ้น ได้เข้าใจกันมากขึ้น ความสำเร็จในเรื่องของการที่จะอยากมีลูก หรืออยากจะทำอะไรให้มันเป็นที่เป็นที่เป็นที่เป็นทางให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะไปจดทะเบียนก็แล้วแต่ หรือซื้อบ้านหรือซื้อรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะชัดเจน แบบ อย่างที่ใจพวกคุณปรารถนาเลยนะ ตามที่หน้าไพ่บอกนะคะ ค่อนข้างที่จะสำเร็จสูงมากเนาะ เปอร์เซ็นต์ดวงของพวกคุณอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่อนข้างดี ก็เราจะไม่อธิบายอะไรมากนะเพราะว่าไพ่มันออกมาดีอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสามสถานะเลย ถ้าคำทำนายที่ออกมาเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดี ขอให้คำทำนายเนี้ยเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกคุณจริงๆนะคะ สิ่งใดที่ประสบความสำเร็จ สิ่งใดที่จะเกิดเป็น บังเกิดความสุข ขอให้พวกคุณได้รับสิ่งนั้นจริงๆนะ พลังงานดีๆจากไพ่เนี้ยขอให้ไปถึง ขอให้พรเนี้ยไปถึงคุณจริงๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสามสถานะเลย ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอเช่นกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปต่อๆไปที่แม่หมอจะ ทำในในทุกๆเดือนน่ะเนาะนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้นะคะ ก็จะขอจบการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ทั้งสามสถานะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ